สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำก๋วยจั๊บหมู สูตรนี้เป็นสูตรที่ป้ามุ้ยทำขายนะคะ ปุ้ยขอสูตรป้ามุ้ยมาเพื่อจะมาแชร์ให้กับทุกคนดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณค่ะ ใส่เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ แต่รสชาติของก๋วยจั๊บเนี่ยอร่อยมากค่ะ หวานน้ำต้มกระดูกนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นเครื่องเทศหอมๆค่ะ โดยที่เวลาเราปรุงพริกน้ำปลา น้ำส้มเพิ่มเนี่ยไม่เสียรสชาติเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะใช้มันหมู หนึ่งร้อย กรัมนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมันหมูติดหนังค่ะ นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเจียวให้หอมค่ะ แล้วนำกากหมูมาโรยบนหน้าก๋วยจั๊บของเรานะคะ อร่อยมากค่ะ ต่อไปเป็นหมูสามชั้นค่ะ วันนี้ปุ้ยจะทำเป็นก๋วยจั๊บหมูสามชั้นกับกระดูกหมูนะคะ ปุ้ยใช้หมูสามชั้น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือว่า หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ หั่นให้เรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นกระเทียมค่ะ ปุ้ยใช้กระเทียม หนึ่งร้อย กรัม นำมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตำให้พอหยาบๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเจียวในส่วนของกากหมูกันก่อนค่ะ นำมันหมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทลงกระทะแล้วก็เปิดแก๊สค่ะ เราจะเจียวจนกว่ามันหมูของเราจะกรอบนะคะ แล้วก็มีน้ำมันออกมาค่ะ เจียวด้วยไฟกลางนะคะ พอเราเจียวมันหมูจนกรอบได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของน้ำซุปก๋วยจั๊บกันนะคะ โดยใส่น้ำลงไปประมาณ แปด ลิตรนะคะ หรือว่าประมาณเศษสามส่วนสี่ของหม้อค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ จะมีน้ำตาลมะพร้าว สองช้อนกลางค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน สามช้อนกลางค่ะ เกลือป่น สามช้อนกลางค่ะ เครื่องพะโล้แบบไม้ สองห่อค่ะ รากผักชี สี่รากค่ะ แล้วก็คนอร์หมูก้อน สองก้อนค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระดูกหมู หนึ่งกิโลกรัม ปุ้ยใช้เป็นกระดูกแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นเล้งก็ได้ค่ะ หมูสามชั้น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือว่า หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปต้มเลยนะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวจนกว่ากระดูกหมูของเราจะยุ่ยดีนะคะ หรือว่าเคี่ยวจนกว่าเราจะได้น้ำสต๊อกค่ะ พอเราได้น้ำสต๊อกเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้เราก็ใส่หมูสามชั้นไปเลยค่ะ เคี่ยวหมูสามชั้นแล้วก็กระดูกหมูของเราจนเปื่อยนุ่มดีเลยนะคะ โดยปุ้ยใช้เวลาเคี่ยวประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ในขณะที่เรารอกระดูกหมูของเราเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันเลยค่ะ นำน้ำมันหมูที่เราเจียวไว้นะคะ ตักใส่ในกระทะประมาณสักหนึ่งทัพพีค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมที่เราตำไว้พอหยาบๆลงไป เจียวให้เหลืองนะคะ เราจะเจียวด้วยไฟอ่อนค่ะ เพื่อที่ให้กระเทียมของเราไม่ไหม้นะคะ แล้วก็สีสวยค่ะ พอสีเหลืองแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะแบ่งหรือว่าเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ปุ้ยจะนำมาผัดกับเครื่องก๋วยจั๊บนะคะ จะได้หอมค่ะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องพะโล้ไม้แบบนี้นะคะ ปุ้ยซื้อมาซองละห้าบาท ใส่ไปสองซองเลยค่ะ ปุ้ยไม่ใส่แบบผงนะคะ เพราะว่ากลิ่นจะเหมือนพะโล้เกินไปค่ะ ใส่แบบไม้แบบนี้ก็หอมดีแล้วค่ะ จากนั้นผัดให้หอม พอหอมดีแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในหม้อที่เราตุ๋นกระดูกหมูไว้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสก๋วยจั๊บกันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ที่ปุ้ยใส่น้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวมีกลิ่นหอมนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นน้ำตาลกรวดก็ได้ จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ปุ้ยใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ประมาณสามช้อนกลางค่ะ หรือว่าสามช้อนที่เราทานข้าวนะคะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ ก็ประมาณสามช้อนกลางค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมเราใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซอสปรุงรสอย่างอื่นนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่ซอสอย่างอื่น เราใส่แค่เกลือกับซีอิ๊วดำหวานนะคะ จากนั้นก็ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ ใส่ประมาณสองก้อนนะคะ เพื่อที่เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ จากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นจนกว่าเครื่องปรุงของเราทั้งหมดเนี่ยจะเข้ากันนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ มีฟองออกเราก็ใช้ทัพพีตักฟองออกนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ตัวต้นผักชีลงไปทั้งต้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมในส่วนของเส้นหมี่กันนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆ ซองขนาดนี้นะคะ สำหรับก๋วยจั๊บหนึ่งหม้อเราใช้สามซองค่ะ หรือว่าสามห่อนะคะ นำมาแช่น้ำให้เส้นนิ่มก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเตรียมต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็นำเส้นหมี่ที่เราแช่ไว้จนนิ่มแล้วนะคะ นำลงไปลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราจะไม่ลวกนานเกินไปค่ะ เพราะว่าเส้นหมี่ของเราเนี่ยนุ่มดีแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเละค่ะ จากนั้นก็ตักไปพักเลย ใครจะใช้เป็นเส้นหมี่เหลืองหรือว่าจะเป็นก๋วยจั๊บหลอดก็ได้นะคะ วันนี้เราทานเส้นหมี่กันค่ะ เราก็ใช้แต่เส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวลวกจนหมดแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นก๋วยจั๊บของเราคละคลุ้งไปทั่วเลยนะคะ สามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ ไม่ได้โม้ <laughs> เติมกระเทียมเจียวลงไปนะคะ แล้วก็กากหมูค่ะ ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วเราก็มาตักน้ำก๋วยจั๊บกันเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าหมูของเราจะเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองนะคะ เราก็จัดเต็มไปเลยค่ะ ตอนนี้ยืนต่อแถวกันเป็นสิบเลยนะคะ <laughs> หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ขอสูตรก๋วยจั๊บมานะคะ วันนี้ปุ้ยมาทำให้ดูแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ป้ามุ้ยขายมานานมากแล้วนะคะ แล้วปุ้ยก็ทานมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่ปุ้ยขอสารภาพเลยนะคะ ปุ้ยแอบดัดแปลงโดยการใส่คนอร์ก้อนไปสองก้อนค่ะ <laughs> ชีวิตขาดอูมามิไม่ได้ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะตอบให้ค่ะ